มาฮอดเชียงใหม่แล้วจ้าพี่น้องถึงบ้านลูกค้าแล้วบ้านลูกค้างามงามพี่น้องเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านสวยๆงามๆเลยพี่น้องคนงานเพิ่นก็กำลังเอาลง
ตอนนี้ยายติ๊กกับตาอ๋อยน่ะก็ฮอดเชียงใหม่แล้วเด้อจ้า <laughs> นอนคักนอนแหน่เลยเด้ข่อยนั่นน่ะนอนตื่นขึ้นบัดนี้อู้ฮอดเชียงใหม่แล้วติว่าซั่นว่านี่ยายติ๊กก็ก่อนอื่นเลยพี่น้องขอแสดงความยินดีกับอินฟลูช่องต่างๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นเพจ
มื้อ
Facebook ช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะเงินก็เริ่มทยอยเข้าบัญชีแล้วขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้าอุ้ยสะออนผู้เพิ่นได้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮาได้น้อยๆก็บ่เป็นขยันอดทนสู้ต่อไป
มื้อนี้ ก็ ก็หยัง
<laughs> ขยันลงคลิปนั่นล่ะเนาะพี่น้องเฮ็ดมันให้มันได้คือขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อยายติ๊กนำนั่นล่ะ
ก็เพิ่น รวม
<laughs> อยากได้หลายๆคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอู้ยเห็นเพิ่นได้อู้หลักแสนยามใดสิฮอดที่ยายติ๊กเนาะเนาะเด้อจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนเฮาผู้ใดบ่ทันผ่านยายติ๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้บ่อยๆโพสต์ดูๆพี่น้องอือเห็นอีหยังถ่าย
แหม สู้ โพด
<laughs> ถ่ายลงโพสต์ลงโลดเนาะอือสิมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างดานั่นล่ะเนาะจ้าเนาะของคลิปยายติ๊กคือกันยายติ๊กไปพ้อหยังยายติ๊กโพสต์ตะพึดตะพือเด้
ก็ธรรมดา
<laughs> แล้วแต่ผู้ใดสิรำคาญตายายติ๊กเฮ็ดใหม่ๆแต่กี้จนหมู่ถามว่ามึงสมาโพสต์ดูแท้มึงบ่ย้านตูรำคาญเด้อว่าซั่นว่าจงเห็นใจฉัน
ตอน โปรด
<laughs> ฉันหารายได้เนาะนี่มันเป็นเพจที่สองของยายติ๊กที่สร้างใหม่เด้จ้าพี่น้องเพจแรกน่ะนะผู้ติดตามหลายแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยซ้ำนะเมื่อก่อนน่ะนะพี่น้องคนบ่ทันได้เฮ็ดหลายอันหนึ่งล้านวิวน่ะได้เป็นร้อยกว่าเหรียญพุ่นเด้พี่น้องสมัยแต่กี้นั่นนะเพจนั้นนั่นล่ะอยู่ซื่อๆก็ระงับการสร้างรายได้แหมพี่น้องแต่กี้แต่ก่อนน่ะมันเฮ็ดยากยากเด้พี่น้องมันเฮ็ดยากกว่านี้อีกเนี่ยเพจที่สองของยายติ๊กจ้าพี่น้องที่ผู้ติดตามน้อยๆนี่
เพจ แล้วเด้ เด้ นั่นล่ะ อันเนาะ
<laughs> เก้าพันสองเพจที่สองนะคะทุกคนก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ยายติ๊กในเด้อพี่น้องเอ้ยผ่านไปผ่านมาเห็นยายติ๊กก็คอมเมนต์ทักทาย
อันนี้เป็น อืม
<laughs> มาเว้าเล่นนำยายติ๊กแหน่พี่น้องหรือมีคำแนะนำอันอีหยังดีๆก็มาบอกยายติ๊กแหน่พี่น้องหันมาหันมาหันมาบัดนี้
เอาจ้า
<laughs> เอาพ่อใหญ่อ๋อยไปจอดอยู่เซเว่นให้ข่อยพี่น้องจอดก็ไปจอดอยู่ลานโลตัสเด้พี่น้องซื้อของไปซื้ออยู่อันเซเว่นบัดนี้อุ้ยเป็นตาเขาด่าหัวเอาเนาะข่อยก็เลยไปได้กาแฟจ้าพี่น้องกับเอ็มร้อยอันบัดนี้เลยว่าอู้สิเอาหมกหน่อไม้บ่หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นไปกินกับข้าวเหนียวคือสิบัดเลี้ยวไปเลี้ยวมาไปเห็นแจ่วปลาทูบัดนี้อุ้ยเอาแจ่วปลาทูดอกซั่นดอกว่าพอดีเหลือบไปเห็นอันร้านนั้นไก่ทอดหาดใหญ่น่ะนะพี่น้องไก่ทอดหาดใหญ่แต่ขายที่เชียงใหม่นะคะทุกคนบัดนี้ยายติ๊กก็เลยเปลี่ยนใจเอาแจ่วปลาทูจ้ะได้แจ่วปลาทูมาเลยไปซื้อเอาไก่ทอดเนาะกับข้าวเหนียวนั่นล่ะพี่บัดนี้ลูกค้าเลยโทรมาว่าให้พี่ไปรออยู่หน้าหมู่บ้านได้เลยนะข่อยก็เลยขับมาพี่น้องบัดนี้รปภว่า
ไป ไป บัดไป บัด น้อง บ้านเลข
ที่อะไรอู้ยข่อยบ่ได้ถามลูกค้าพี่น้องบัดนี้ตาไว้ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผมจอดท่าอยู่นี่ก็ได้จอดกินข้าวท่าซั่นดอกว่านี่รปภเลยว่าเออจอดท่าอยู่หน้าหมู่บ้านนี่ก็ได้ว่าซั่นบัดนี้ตาไว้เลยจอดกินข้าวนั่นล่ะพี่น้องพอดีลูกค้ามาอิ่มพอดีล่ะว่าลูกค้าเลยมาพี่น้องเลยเข้ามาในหมู่บ้านเพิ่นแล้วอู้ยหมู่บ้านสวยมากพี่น้อง
เออ <laughs> บา กินเขา เป็นคน
คนรวยเนาะจีนค่ะพี่น้องไทยปนจีนนั่นล่ะพี่น้องก็นี่เพิ่นก็เลยพ่อใหญ่อ๋อยก็เลยมารื้อผ้าใบเด้รื้อผ้าใบแล้วคนงานเพิ่นมาลึงตึงตัง
ก็
<laughs> เพิ่นก็ขึ้นไปเช็คเบิ่งสภาพของนั่นล่ะพี่น้องเอออันพอดีหม้องต้นทางน่ะเขาเรียงของให้บ่ดีพี่เรียงของให้แบบจักอันของหนักของเบาปนกันมานึ่งมาเนิดทับกันว่าซั่นอันนี้มันบ่เกี่ยวกับรถตุข่อยเด้อซั่นเนาะว่าบัดนี้คนงานเพิ่นก็เลยเริ่มเอาของลงนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นสิเอามาจัดตรงแต่ง
เออน้อง
อันบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นสั่งของมานั่นนะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เด้จ้าพี่น้องนี่เด้คนงานก็กำลังเอาลงให้เฮาอยู่หมู่บ้านก็คนรวยซะละคนใดอยากย้ายบ้านย้ายของก็ทักถามยายติ๊กได้เด้อพี่น้องเด้อราคาเป็นกันเองดีทั่วไทยเลยจ้าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปมาหมดแล้วฮือเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
เพื่อพี่น้อง ไปได้